รายการ Luxplorer ของเรานำเสนอนาฬิกาข้อมือมาหลายครั้งแล้ว วันนี้เราจึงขอเปลี่ยนแนวมา Unbox นาฬิกาตั้งโต๊ะเพื่อความแปลกใหม่บ้าง และไม่ใช่นาฬิกาตั้งโต๊ะธรรมดานะครับ แต่เป็นผลงานรุ่นพิเศษจาก Ulysse Nardin ที่เปรียบได้ว่าเป็นงานศิลป์ราคากว่า 2 ล้านบาท ซึ่งควรค่าแก่การประดับบ้านหรูอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะนำเสนอความพิเศษของนาฬิกาที่มีชื่อว่า UFO เรือนนี้กันทีละจุดเลยครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้เหมือนกับหีบสมบัติใช่ไหมครับ นั่นเป็นเพราะว่า Ulysse Nardin เขาเลือกเอาไม้โบราณมาผลิตเป็นกล่องที่ดูเหมือนว่าหลุดมาจากอดีต แต่เมื่อเปิดออกมาจึงพบว่าสมบัติล้ำค่าที่อยู่ข้างในนั้น เป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะสุดล้ำ ดีไซน์เหมือนมาจากอนาคต ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า UFO หรือ Unidentified Floating Object ตรงนี้มีชื่อรุ่น UFO อยู่นะครับ แล้วก็มีกุญแจที่เอาไว้ใช้ไขขึ้นลานนาฬิกาและตั้งเวลา ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกสมุดคู่มือ แล้วก็ใบรับประกันต่างๆครับ เรายกนาฬิกาออกมาดูกันเต็มๆเรือนดีกว่า ต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยครับ เพราะว่าน้ำหนักเขาก็เอาเรื่องอยู่ที่ 7.2 กิโลกรัมครับ จะเห็นว่า Ulysse Nardin UFO มีลักษณะเหมือนทุ่นลอยน้ำ ตัวเรือนประกอบด้วยโดมแก้วซึ่งครอบเครื่องนาฬิกาทรงสูงที่ตั้งอยู่บนฐานอลูมิเนียมทรงครึ่งวงกลม วัดขนาดโดยประมาณได้ความสูง 26 เซนติเมตร และเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 เซนติเมตรครับ เมื่อนาฬิกาถูกจับเอียงเล็กน้อยก็จะค่อยๆ center ตัวเองเหมือนตุ๊กตาล้มลุก เพราะว่ามีการถ่วงน้ำหนักด้วยทังสเตนอยู่ภายในฐานอลูมิเนียมทรงครึ่งวงกลมนั่นเอง การ center ตัวเองนี้ก็จะคล้ายกับนาฬิกา Marine Chronometer ที่ใช้ในการเดินเรือสมัยก่อน ซึ่ง Marine Chronometer นั้นถือว่าเป็นเครื่องบอกเวลาระดับความเที่ยงตรงสูงสุดในยุคนั้น และเป็นผลงานที่สร้างชื่อให้กับ Ulysse Nardin เป็นอย่างมาก จนถึงขั้นที่เราเห็นว่าโลโก้ของ Ulysse Nardin นั้นเป็นรูปสมอเรือครับ ทางด้านบนของนาฬิกาจะมีหน้าปัดบอกเวลาอยู่ 3 หน้าปัดด้วยกัน คุณสามารถตั้งเวลาทั้ง 3 หน้าปัดให้เป็นเวลาของประเทศต่างๆ ได้ตามต้องการ และแม้ว่าหน้าปัดจะดูหน้าตาเหมือนกัน แต่ด้านล่างจะมีตัวอักษร T1 T2 และก็ T3 กำกับเพื่อความชัดเจน ไม่ให้สับสนอย่างแน่นอน นาฬิการุ่นนี้ทำงานด้วยกลไกแบบไขลานทรงสูงที่เป็นผลงานการพัฒนาร่วมกับเลเป ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประดิษฐ์นาฬิกาตั้งโต๊ะแบบจักรกลระดับ high-end โดยเฉพาะ ประกอบด้วยชิ้นส่วนจำนวนมากถึง 675 ชิ้น และในจำนวนนี้ก็มีกระปุกลานขนาดใหญ่มากถึง 6 ตัว เมื่อไขลานเต็มนาฬิกาจะเดินได้ต่อเนื่องนานถึง 1 ปี จึงถือว่าสะดวกมากๆครับ Ulysse Nardin เปิดตัวนาฬิกา UFO หรือ Unidentified Floating Object เป็นครั้งแรกเมื่อปี 2021 ครับ ตอนนั้นทำเป็นสีน้ำเงินจำนวน 75 เรือน เนื่องในโอกาสครบรอบ 175 ปีของแบรนด์ จากนั้นจึงมีเรือนพิเศษสีส้มเพียงแค่ 1 เรือน เพื่อนำเอาไปประมูลการกุศล Only Watch ในปีเดียวกัน และในขณะนี้จึงออก UFO ชุดสุดท้ายเป็น 3 สี ได้แก่สีเขียวและสีฟ้าสำหรับตัวแทนจำหน่ายที่ญี่ปุ่นและที่ยุโรป และสีทองที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นรุ่นพิเศษสำหรับ The Hourglass ในภูมิภาคของเราโดยเฉพาะ จำกัดจำนวนการผลิตแต่ละสีเพียงแค่ 30 เรือนเท่านั้น และนี่ถือเป็น Final Edition ของ UFO ด้วย เพราะว่า Ulysse Nardin จะไม่ผลิตเพิ่มอีกแล้ว หากใครสนใจต้องรีบติดต่อ PMT The Hourglass เลย จะได้มีของแต่งบ้านที่บ่งบอกถึงความเป็นคนรักนาฬิกาของคุณได้อย่างดีที่สุด สวัสดีครับ